อย่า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 ยิงดิ
เฮ้ย
สวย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 
หมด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 เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะ อะไรอะ
ทำอะไร
อะไรอันนั้นอันนี้เน็ตค้างไหมเน็ตปิงคุณกด
ทาเลนต์ไปทาเลนต์ที่เล่นที่เล่นปิงมันก็เขาเกมไม่ใช่ยังไม่ลื่นยังไม่ลื่น
อ๋อรอรอเน็ตก่อนรอเน็ตก่อนปิงปิง
แรงอยู่ คอมยังไม่ร้อนนี่
กูไม่ได้คิดถึงต่อเวลา
กูก็ไม่คิด
รัชชานนท์อ้า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มีขวา มีขวา
สวยเอ็ม
เฮ้ยโดนเขาแล้ว
ดูเขานะดูเขานะดูเขานะ
โดนเขานะโดนเขานะ เราได้เราได้
เราได้เราได้เอ็มเจเก่งมากว้า
เราได้ครับเราได้ไอ้ช่างแม่งไม่สนไม่สน
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
พี่พี่เอาไหม เอออย่าลองเยอะอย่าลองเยอะอย่าลองเยอะ
เอาบอลนะเฮ้ย
เอาอีกไหมอะเพื่อนกูโดนละ
เอ้าทำไมเขาไม่โดนเทคบ้าง
เออผมพูดดังกว่าพี่กูอีก
ไม่โดนเทคเลยเหรอ
กูยังไม่ได้ยินเพื่อนกูพูดเลย เออเพื่อนกูโดนแหละ
กูพูดหน้าเขาดิอ๋อแล้วก็ไม่โดน
กูพูดหน้าเขา
บอลที
แม่งเหี้ยเลย
ใส่เอ็มให้นนท์
ชาได้ชาได้ชาได้
ตัดตัดแบบบอลตัดแบบบอลตัดแบบบอลหลัง
เอาเฮ้ยมากันหน่อย
ไม่ฟังไม่ฟังเฮ้ย สวย
ใส่
เอ๊ะเอง
เอ็มเจเอ
ไม่ถึงเขา เอ็มก็เรา ไอ้ผัดลันจัด
เอ็มเก่งมากวู้
กองเชียร์กูอยู่คนเดียวพอ
ไอ้เหี้ยกองเชียร์คนเดียวดังกว่าฝั่งนู้นน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่
คนเดียวกบหมด
เอ็มซีอะไร
เฮ้ย
ยิง
ยิงพองยิงพอง
พ่อยิงแม่ง
ไอ้เหี้ยแล้ว นั่นน่ะอ้วนเอ้ย
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ชนยักษ์
สวยลี่ไอ้
โอ้ย
อ้าวหลักเลย
เฮ้ยดูหน่อย
อ้าว
ดูหน่อยดูหน่อย
อายุน้อยร้อยห้าสิบ
เฮ้ยเบรกกันเบรกกันเบรกกัน
เขาได้เขาได้เขาได้ได้ไหมไม่รู้อะดูหน่อยครับ
อ้าวสวยเฮ้ย
โอ้ยหลุดตำแหน่งเฮ้ย
เอา
สวยนนท์
เอาเหี้ยได้ไงวะ
มาเด้เพื่อนกู
ไอ้เหี้ยเราได้ได้ไงวะ
เราไม่รีบเราไม่รีบ
ราชนนท์
หนึ่ง
เฮ้ยโอ้ย
ที่นี่มันว่า
ราชานนท์
แม่งหลุดเลยสามหนึ่งสี่หนึ่งไอ้เหี้ยไม่พอตัวเล็กจนหลุดไม่ใจหมาไปเลยน้องน้องนี้น้องนี้
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
รีบาวรีบาวรีบาว
อามสวย
เป็นว่ายน้ำ
รัชชานนท์ทีม
เฮ้ย
เติมมาเติม เฮ้ยเฮ้ยเวลานอกเวลานอกเวลานอก
นั่งมานั่งมาเอา
แม่งเน้นสี่
นั่งเลยนั่งเลยเต็มที่ เรานำเจ็ดสามนาที เรานำเจ็ดรัชนนท์
โอ้เขาบอกกูไม่มีข้อมาเพิ่งเชื่อใจ
คนเดียวสามสิบแต้มขั้นต่ำเลย ต่ำสุดแล้วล่ะสามสิบอะ
สวยมาสกอร์เลย เปลี่ยนตัวทำแต้มก่อนบอก
เอ้ยนนท์นะโยนนนนนนน import ไว้เลย นิ่งไว้
นึกไว้เหี้ยมันเล่นไม่ไหวเลย
เออ มึงเชื่อกู มีมันดีสุดแล้ว
เฮียถ้าสมมติคนเรามาเท่าเข่านะเฮียนอนตายแล้ว
ตายแค่สองหัวแล้ว เอาไงเอาไง
ฮะ
ถ้าเล่นถ้าเล่นมาเกมนึงมันเข้าแม่งบอกรอมันจะคิวขึ้น
รอ
โอเคโอเค มึงมั่นใจพวกกูสองคนมั้ยล่ะ
มั่นใจ เออ
มั่นใจเว้ย
มั่นใจ
ใจ
มั่นใจ มั่นใจ
ถามถามสองคนนะ
ไม่ท
เอ้าเขาบอกไหวไอ้เหี้ย มันใจมันใจมันใจ
นนไหวเอ็มไม่ไหวเหรอวะ
ไม่ไหว
ำนนท์เล่นคุ้มยัง
คุ้มจัดวันเดียวคุ้มแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ไหวมึงนอนไปแล้ว
ชนะเกมเดียวเกมอื่นชนะแล้ว
วันเดียวคุ้ม
ไว้ไว้ไว้
นั่งครับนั่งครับ
ลูกกี้เหยียบหน่อยลูกกี้
เฮ้ย
ลูกกี้เหยียบให้หน่อย
นัดเอาขึ้นรถกระบะเร็วไปส่งมา
เหี้ยมีหน่อยไม่ไม่ต้องมาแก้เลยกูเลยอะเออมันต้องทำที่อะไรเลยอะ แกงแสนไกลที่ไหนวะ
สามสิบโลเอง
มีมีหน่อยคือไม่มีไม่ไม่ต้องมีเราสามคนอะพูดง่ายๆไอ้เหี้ย
เรา
คือเราสามคนแบบไม่ต้องไม่มีบทบาทอะ
พัดมี พัดมี
ไอ้ที่เราเคยปะอยู่ที่คนครบ
ไม่เขาเรียกว่าตัวล้างที่หนึ่ง
แต่ดีแล้วไง ไม่งั้นเรามีคนทำไง
ตั้งแต่ตั้งแต่มหกนี้กูแทงกันนะไอ้เหี้ยตอนนี้นนท์มาไอ้กูนั่งไงไอ้เหี้ย
ไม่งั้นมันจะเหนื่อยไงเฮ้ยสวย สวย
โอ้ย มีเสียงหน่อยทันภูมิฟอร์ทรียาเตอร์ว้าวแฟนผมครับแฟนผมฮู้
กูนำเชียร์ยอดเยี่ยมมีกลางมีกลาง
เฮ้ยอะไรอะ ไม่เป็นไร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 เดิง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 
แม่มึงส่งไอ้เหี้ย
แอบหลัง เฮ้ยเฮ้ย
จาน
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 ดังอย่างนี้แล้ว
เป่าให้
จากบางมามาอย่างโอ้ย
โอ้โห
สอง
เหี้ย
ก็เมื่อกี้ไม่เปล่า
เป็ด
โอ้โห
เฮ้ย เอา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 
เฮ้ยไปดิ
สวยแอม
หลุดเดียวโรนโด
ล็อกเล่เฮ้ย เล่เล่
สามหนึ่งสามหนึ่งไอ้เหี้ย แบกแบกคน ไอ้นอนหลังตัด
เฮ้ยอย่าประมาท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 
อย่าโดนสามอย่าโดนสาม
ไม่ลองไม่ลอง
อยู่แล้วเอ็มสวยเอ็มอย่าประมาทอย่าประมาท
สองให้เลยเอ็มซีคณิสอนบุญเมือง
อย่าประมาทอย่าประมาท
ปึ๊บ
เครื่องบอลเครื่องบอลเครื่องบอล
อย่าเพิ่งร้อง ร้องอะไรวะ
เวลาเวลา
เฮ้ย น้ำเป็นตัว เอ็มเกียร์ที
นาทีครึ่งนำแปด
สวยงามสวยงาม
นำแปดอะเทพไม่โง่เกินไปก็ไม่น่าแพ้ครับ
ดูไว้ดูไว้นนท์เอ็มอยู่
ไอเอ็มบอกเรามันจะคิวขึ้นกูให้ทำมัน ไว้ใจเอ็มไว้ใจเอ็ม
ไม่เปล่าไอ้พวกเหี้ยไม่เปิดไอ้ที่ไม่เปิดหน้าจริง
ร้านที่ผมเฉยๆงูร้ายลาดกระบัง
ไม่ลงอ่ะ ไม่ไม่ลง
กูกูกับไอโอมเนี่ยไม่หนีไม่หมาเลย
ไม่ไม่ลงเลย
ไม่มีไอ้นนท์ กูด้วย
เลยด้วย
กูด้วย
เลยด้วย
ไม่มี ไม่มีคำว่าแต้มอ่ะพวกกูอะ
กูบ้องบ้องแบงค์อ่ะ
ไอ้ที่กูไม่เคยแข่งแล้วไม่มีแต้มเลยไอ้เหี้ย
ไปสวย
สุดยอดลีนี่แหละ
ลี
เล่
โอ้
รัชนนท์
เออ
นี่ลีโคตรโหดอ่ะ
เอ็มซียูโรสเต็ป
โอ้
ฝั่งนู้นไม่ค่อยไหวเลยวะสามพี่
พี่ว่าถึงพี่ว่าถึง พี่ว่าดูไว้
เหยียบสามเหยียบสาม
น่าจะเอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
เฮ้ย
สี่สิบวิดังดังดัง
ไม่ช้าแล้ว
โอ้ย
ดังก็ลงไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
เอ็มเอ็มอย่ายิงอย่ายิง
ล็อกดิ
สุดยอดลี
มีขวา มีขวา
พี่บอลถึง
โอ้ยสุดยอด
ไม่ไม่
เก็บมือดัน
มือไม่มือ
อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรแบบนี้จะร้องฟ้าวยี่โดนปวดอย่างเยอะเลย
เขาโดนใส่นะ
กี่วิอะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เกมแรกก็ดูวันศุกร์บายรัชานนท์
ไปไปไป
ไม่มีตรงไม่มีแต้ม